เชียร์บอลไทยกับซิโก้
เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะเราอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับตามติดชีวิตของเจ้าปีโป้นะฮะสิโรจน์ ฉัตรทอง สัปดาห์นี้นะครับเรายังคงอยู่กับเขานะครับเราจะมาพูดคุยกับเขาในเรื่องของเส้นทางการค้าแข้ง จากเด็กที่ไม่เคยติดทีมชาติชุดไหนเลยก้าวกระโดดมาติดทีมชาติชุดใหญ่ อะไรที่ทำให้เขามาอยู่จุดสูงสุดนี้ได้
แสกหน้าเข้าไปแล้วครับยิงประตูให้ทีมชาติไทยขึ้นนำแล้วครับ ซีโร่
สวัสดีครับผมปีโป้สิโรจน์ ฉัตรทองนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับเส้นทางฟุตบอลเหรอก็เริ่มจาก ชอบมากกว่าครับเตะเล่นกับเพื่อนสนุกเริ่มจากสนุกเฉยๆ เตะเล่นกับเพื่อนสนุกแล้วก็ ก็ ไม่ได้เล่นแต่บอลครับเล่นทุกอย่างเล่น กระโดดยางเล่นเตยจับเส้นเล่นโป้งแปะเล่นทุกอย่างเลยครับ แต่ว่า ฟุตบอลมันเล่นมาตลอดเรื่อยๆไงครับ แต่ว่าไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรจริงจังก็คือเตะกันเล่นแถวในซอยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้ไปคัดที่สุรินทร์ เอฟ ซี ครับ ไปคัดที่สุรินทร์ ไม่ได้เงินเดือนได้เข้าไปซ้อมเฉย พอโค้ชออกก็ออกตามโค้ช แล้วก็ไปที่อีกานนท์ อีกานนท์แล้วก็เป็นปีแรกแต่ว่าผลงานก็ยังไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็ ไปต่อที่ บี ซี ซี อยู่ บี ซี ซี สามปีครับ สุดท้ายก็ได้ได้ย้ายมาอยู่ที่อุบลยูเอ็มทีเนี่ยครับ
เล่าตอนที่รู้ว่าติดทีมชาติครั้งแรกให้ฟังหน่อยครับ
มีคนโทรมาครับ
เขาโทรมาพูดว่าอะไร
ติด คิดว่าโกหกตอนแรกเป็นนักข่าวโทรมาใช่คิดว่าเพื่อนอำตอนแรกเกือบด่าละ คิดว่าเพื่อนอำก็เลยเขาก็เลยบอกว่านี่พี่เป็นนักข่าวพี่ไม่ได้อำพี่จะอำทำไมก็เลย ก็เลยบอก ก็เลยช็อกไปแป๊บหนึ่งว่าเอ้า นี่มัน นี่มันถึงสิ่งที่เรา คิดไว้แล้วเหรอ
หลายคนบอกว่าฉันทำผิดแต่ชีวิตของใครก็ของมันสิ่งที่ฉันทำไปไม่ถูกใจใครก็ขออภัยลูกกัน
โล่งมากครับรู้สึกแบบ มันได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างเพราะเป็นวันเกิดด้วย คิดในใจก่อนลงแล้ววันนี้วันนี้ต้องชนะแล้วต้องยิงต้องยิงคิดอยู่ในใจตลอด พอยิงได้ปุ๊บมันเหมือน เหมือนได้ปลดปล่อยอะไร ที่สิงอยู่ในร่างเราสักอย่างครับประมาณนี้ครับความรู้สึก
ตอนนั้นดีใจมากขนาดไหนครับ
มาร้องไห้ไหมก็อยากจะร้องแต่ไม่ร้องมันดีใจมากไง คือ บอลยังไม่จบแต่ว่าที่บ้านนี่ร้องไห้เลยครับทั้ง พี่ชายพี่สาวครอบครัวแม่อะไรร้องไห้หมดเลยที่ที่ทำประตูได้พอรู้ว่าเขาแบบ รอเชียร์รอดูรอแบบเวลาเราทำได้เขารู้สึกปลื้มขนาดนี้ยิ่งทำให้แบบ มีกำลังใจที่จะสู้ต่อ
ฟ้าไกลแต่ไม่สูงเกินกว่าคนที่กล้าขึ้นไปที่ผิวจันทร์
ผมว่าโอกาสมีสำหรับทุกคนนะ โอกาสจะมาหรือยังไม่มาแต่ผมว่ามัน เราต้องพร้อมไว้ตลอดนะ เพราะว่าถ้าเรา พร้อมแล้วโอกาสมาทำได้หรือไม่ได้เราก็อย่างน้อยเราได้ลงมือทำแล้วได้รู้ตัวเองแต่ว่า ถ้าโอกาสมาแล้วเราไม่พร้อม ผมว่าน่าเสียใจกว่าไม่มีโอกาส
ไปดวงดาวที่ไกลสุดปลายฟ้า
เตะที่เมืองไทยก็จะมีคนเชียร์เรากับเชียร์ตรงข้ามนะ แต่ไปเตะบ้านเขาคือเขาเชียร์ตรงข้ามหมดเลย ทั้งเกือบทั้งสนามเชียร์ตรงข้ามหมดเลยก็ ก็กดดันนะแต่พอเหนื่อยแล้วก็ไม่สนใจอะไรละ <laughs> ทำให้เต็มที่ที่สุดให้ ให้สุดความสามารถที่เรามีก็ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังว่าทำไมเราไม่ทำให้เต็มที่กว่านี้
จะไปดวงดาวที่ไกลสุดปลายฟ้าไปดวงจันทร์ที่ล่องลอยบนนภาไปเป็นคนที่สูงจนเกินกว่าคำที่ใครเขานินทาจะไปเป็นคนที่ยืนอยู่
คิดถึงบ้านนะครับแต่ว่าถามว่าอยากเลิกเล่นฟุตบอลไหมไม่มีอยู่ในหัวเลยครับ ไม่เคยคิดที่จะเลิกเล่นเลย เมื่อไหร่ที่ยังมีแรงเล่นอยู่ก็จะเล่นจนจนหมดแรงครับก็รักครับรักฟุตบอล ท้อที่สุดเป็นช่วง ปีแรกมั้งครับที่เข้าไปกรุงเทพ ก็จะโดนด่าตลอด โดนด่าว่าว่าโง่ว่าควายบ้างว่าโง่บ้างแบบ เราไม่มีอะไรเลยเบสิกก็ไม่มี ไปวิ่ง ใช้แบบใช้แต่กำลังเล่นอย่างเงี้ยครับ ก็จะโดนด่าตลอดว่ามีแต่กำลังไม่มีสมองเงี้ย ก็คือแต่ว่าไม่ ถามว่าบางทีท้อไหมก็มีท้อบ้างแต่ว่า ไอ้พวกคำด่าเนี่ยครับแกมาคิดว่าสักวันมึงคอยดูกูแค่นี้
จะไปดวงดาวที่ไกลสุดปลายฟ้าไปดวงจันทร์ที่ล่องลอยบนนภาไปเป็นคนที่สูงจนเกินกว่าคำที่ใครเขานินทา
ฟุตบอลให้อะไรกับเราบ้างครับพี่โป้
ให้หลายอย่างให้มิตรภาพให้ เปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นเพื่อนเราก็เยอะ แล้วก็ ให้สิ่งที่การศึกษาบางอย่างสอนไม่ได้ครับ การที่เราลงไปในสนามได้มีเพื่อน ได้แบบ มีความสุขด้วยกันเสียใจด้วยกันเงี้ย ผมว่ามัน เป็นความรู้สึกที่คนไม่ได้สัมผัสมันพูดยากนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเจ้าปีโป้ช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกับอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของเจ้าปีโป้นั่นก็คือเรื่องมอเตอร์ไซค์ และไปเลาะขอบสนามของสโมสรอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด สังกัดล่าสุดของเจ้าปีโป้สิโรจน์ ฉัตรทองสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาชมกันครับ
ปิโป้เคยพาแฟนเปิดตัวที่นี่ยัง
ผมหลบเดือ
พอดีเลย
คุยคุย
แรงใจเราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย